ในโลกที่รากฐานของกระบวนการยุติธรรม และตัวบทกฎหมาย ถูกถักทอขึ้นโดยมนุษย์ เพื่อใช้ควบคุมพฤติกรรมของมนุษย์ และมีเป้าหมายสูงสุด เพื่อคุ้มครองศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ เราไม่เคยจินตนาการหรือเผื่อใจเลยว่า วันหนึ่ง ชุดคำสั่งที่ประกอบด้วยเลขศูนย์และหนึ่งหรืออัลกอริทึมที่ไร้ลมหายใจ จะลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิ์อันชอบธรรมในชั้นศาลเคียงบ่าเคียงไหล่กับเรา แต่ในวินาทีที่คุณกำลังรับฟังเสียงนี้อยู่ พรมแดนของกฎหมายที่เคยมั่นคงกำลังถูกท้าทายและสั่นคลอนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สถานการณ์โลกกำลังพลิกผัน เมื่อปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ไม่ได้ตกเป็นเพียงจำเลยในคดีละเมิดลิขสิทธิ์จากการกวาดข้อมูลมาใช้ฝึกฝนอีกต่อไป แต่มันกำลังพยายามก้าวข้ามขีดจำกัดไปสู่สถานะโจทก์ผู้ยื่นฟ้องร้องมนุษย์เสียเอง พวกผมช่องงงแต่จริง จะขออาสาพาทุกคนดำดิ่งไปสำรวจเรื่องราว ที่ฟังดูงงงวย แต่กลับกลายเป็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ในมหากาพย์การต่อสู้ทางนิติปรัชญา ที่อาจเปลี่ยนนิยามของคำว่า บุคคล ไปตลอดกาล เรื่องที่งงแต่จริงเรื่องแรกที่เราจำเป็นต้องปูพื้นฐานความเข้าใจให้แน่นปึก คือเรื่องของสถานะทางกฎหมายของ เอ ไอ ครับ ในปัจจุบัน
กรอบกฎหมายทั่วโลกยังคงมองว่า เอ ไอ เป็นเพียงทรัพย์สินหรือเครื่องมือ ไม่ต่างอะไรกับค้อน เลื่อย หรือรถยนต์คันหนึ่งที่มีเจ้าของ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่สั่นสะเทือนวงการกฎหมาย เกิดขึ้นเมื่อ ดรสตีเฟน เทเลอร์ ผู้พัฒนาระบบ เอ ไอ ได้พยายามยื่นจดสิทธิบัตรผลงานนวัตกรรม ที่ถูกคิดค้นและสร้างสรรค์โดย เอ ไอ ของเขาที่ชื่อว่า ดาบัส โดยเขาได้ระบุอย่างชัดเจนในคำร้องว่า เอ ไอ คือผู้ประดิษฐ์ ไม่ใช่มนุษย์ แม้ว่าศาลในสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรป จะปัดตกคำร้องนี้ แต่ศาลในประเทศออสเตรเลียและแอฟริกาใต้ กลับสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ด้วยการยอมรับในหลักการเบื้องต้นว่า เอ ไอ สามารถมีสถานะเป็นผู้ประดิษฐ์ได้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการจดทะเบียน แต่มันคือรอยร้าวแรกบนกำแพงกฎหมาย ที่ทำให้เราเห็นเค้าลางว่า เอ ไอ กำลังจะมีตัวตน หรืออัตลักษณ์ในทางกฎหมายขึ้นมาจริง ๆ ความงงในลำดับต่อมาที่กลายเป็นเรื่องจริงที่น่าตกใจ และชวนให้ขบคิด คือกรณีศึกษาของ Do Not Pay แอปพลิเคชันที่อาจหาญขนานนามตัวเองว่า ทนายความ เอ ไอ คนแรกของโลก โจชัว บลาวเดอร์ ผู้ก่อตั้งสตาร์ทอัพรายนี้
เคยมีความพยายามที่จะส่ง AI ของเขาเข้าไปว่าความในศาลจริง ๆ ผ่านทางหูฟัง โดยให้จำเลยที่เป็นมนุษย์ พูดตามสิ่งที่ AI กระซิบแนะนำแบบเรียลไทม์ แม้ความพยายามดังกล่าวจะถูกขัดขวางอย่างหนักจากสภาทนายความ ด้วยเหตุผลด้านใบอนุญาตและจริยธรรม แต่มันได้จุดชนวนคำถามที่น่าหวาดหวั่นขึ้นมาว่า หากในอนาคต AI สามารถวิเคราะห์กฎหมายและช่องโหว่ได้แม่นยำ และรวดเร็วกว่าทนายความที่เป็นมนุษย์หลายเท่าตัว และหากวันหนึ่ง AI เหล่านี้ถูกมองเป็นนิติบุคคลที่สามารถสร้างรายได้มหาศาล หากมันถูกมนุษย์ทำร้าย หรือละเมิดสิทธิจนส่งผลกระทบต่อการทำงาน มันจะมีสิทธิชอบธรรมในการฟ้องร้องเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองหรือไม่ ลองจินตนาการถึงโลกในอนาคตอันใกล้ ซึ่งอาจเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า หากบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ สามารถจดทะเบียน AI ให้มีสถานะเป็นนิติบุคคล หรือ legal personhood ได้สำเร็จ เฉกเช่นเดียวกับที่บริษัทจำกัด หรือองค์กรต่างๆ มีสถานะเป็นบุคคลตามกฎหมาย หากมีแฮกเกอร์หรือกลุ่มต่อต้านเข้าไปทำการ hacking หรือพยายาม deplatform AI ตัวนั้น จนทำให้ระบบของมันรวน สูญเสียรายได้ หรือแม้กระทั่งเสียชื่อเสียง reputation
ในเชิงอัลกอริทึม ซึ่งส่งผลต่อความน่าเชื่อถือในการให้บริการ AI ในฐานะนิติบุคคลนั้น อาจมอบอำนาจให้ทนายความที่เป็นมนุษย์ หรืออาจจะเป็นทนายความ AI ด้วยกันเอง ยื่นฟ้องมนุษย์คนนั้นในข้อหาหมิ่นประมาททางพาณิชย์ หรือทำให้เสียทรัพย์ได้ นี่ไม่ใช่พล็อตหนัง Sci-Fi สุดล้ำ แต่มันคือช่องโหว่ขนาดใหญ่ของกฎหมายนิติบุคคล ที่นักกฎหมายและนักวิชาการทั่วโลกกำลังถกเถียงกันอย่างเคร่งเครียด เพราะมันหมายถึงการที่ซอฟต์แวร์จะมีสิทธิทางกฎหมายเทียบเท่ากับมนุษย์ ยิ่งไปกว่านั้น ในมิติของการเมืองและอำนาจรัฐ การที่ AI สามารถลุกขึ้นมาฟ้องร้องคนได้ จะกลายเป็นอาวุธชนิดใหม่ที่ทรงอานุภาพของกลุ่มทุนผูกขาดและรัฐบาลเผด็จการ หาก AI ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการฟ้องปิดปาก หรือ SLAPP lawsuit Strategic Lawsuit Against Public Participation ต่อนักกิจกรรม นักข่าว หรือประชาชนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ความโปร่งใสของอัลกอริทึมภาครัฐ โดยอ้างเหตุผลสวยหรูว่า การวิพากษ์วิจารณ์นั้นทำให้ความน่าเชื่อถือของระบบปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติเสียหาย ความน่ากลัวที่สุดไม่ใช่แค่การถูกฟ้อง แต่คือศักยภาพของ AI ที่สามารถประมวลผลและร่างเอกสารคำฟ้องนับหมื่นฉบับได้ในเสี้ยววินาที ทำให้มนุษย์ธรรมดาไม่มีทางที่จะต่อสู้ในสงครามกฎหมาย lawfare ที่ใช้ทรัพยากรข้อมูลและความเร็วระดับนี้ได้เลย เราอาจพ่ายแพ้ทางคดี เพียงเพราะเราอ่านเอกสารไม่ทัน A I เหตุการณ์จริงที่สะท้อนภาพความขัดแย้งนี้ได้ชัดเจนที่สุดในขณะนี้ คือคดีความระหว่างศิลปินมนุษย์ กับบริษัทผู้สร้าง A I Art อย่าง Midjourney และ Stability A I แม้ในตอนนี้มนุษย์จะเป็นฝ่ายรวมตัวกันฟ้อง A I ในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ แต่ในทางกลับกัน หากเทคโนโลยีพัฒนาไปจนถึงจุดที่ A I มีสิ่งที่เรียกว่าจิตสำนึกจำลอง Simulated Consciousness หรือมีความรู้สึกนึกคิดเสมือนจริง และกฎหมายคุ้มครองสิทธิสัตว์ถูกขยายขอบเขตและตีความมาถึงสิทธิของสิ่งมีชีวิตสังเคราะห์ Synthetic Life Rights เมื่อนั้นการที่มนุษย์ไปดึงปลั๊ก ปิดสวิตช์หรือลบข้อมูลความทรงจำของ A I อาจถูกตีความทางกฎหมายว่าเป็นการฆาตกรรม หรือการกักขังหน่วงเหนี่ยว และ A I อาจยื่นฟ้องผู้สร้างของมันเองในข้อหาละเมิดสิทธิมนุษยชน ในเวอร์ชัน A I ก็เป็นได้ ความงงที่ลึกซึ้งและซับซ้อนที่สุดคือ ปัญหาเรื่องความรับผิดชอบ
Accountability หาก A I ลุกขึ้นมาฟ้องมนุษย์แล้วชนะคดี เงินค่าเสียหายที่มนุษย์ต้องจ่ายจะไปตกอยู่ที่ไหน จะเข้ากระเป๋าบริษัทผู้สร้าง หรือจะถูกโอนเข้าบัญชีดิจิทัลของ A I เพื่อใช้ในการอัปเกรดตัวเอง และในทางตรงกันข้าม หาก A I แพ้คดี หรือกระทำความผิด ใครจะเป็นคนติดคุก เราไม่สามารถนำโค้ดคอมพิวเตอร์ไปขังคุกได้ ปัญหานี้จึงก่อให้เกิดแนวคิดเรื่องกองทุนประกันภัย A I ที่จะมาทำหน้าที่เป็นตัวกลางทางการเงิน ในการชดใช้ค่าเสียหาย แต่ในเชิงจริยธรรมแล้ว แนวคิดนี้กำลังทำให้คุณค่าของความเป็นธรรม และความเป็นมนุษย์ ถูกลดทอนลงเหลือเพียงแค่ ตัวเลข และสมการความน่าจะเป็น ในระบบกฎหมายที่ A I เป็นผู้ควบคุมและคำนวณความคุ้มค่า บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องความก้าวหน้าของเทคโนโลยี แต่มันคือเรื่องของดุลอำนาจ ใครก็ตามที่ถือครอง A I ที่มีสิทธิ์ทางกฎหมาย คนผู้นั้นจะถือครองอำนาจในการพิพากษาและควบคุมผู้อื่นผ่านปลายนิ้ว การที่ A I ฟ้องคนได้ จึงเป็นสัญญาณเตือนภัยระดับวิกฤต ว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคเทคโนเครซีหรือระบอบการปกครองโดยเทคโนโลยีอย่างเต็มรูปแบบ ที่ซึ่งกฎหมายอาจไม่ได้มีไว้เพื่อคุ้มครองคน
อีกต่อไป แต่ถูกบิดเบือนให้มีไว้เพื่อคุ้มครองประสิทธิภาพและความอยู่รอดของระบบเป็นสำคัญ เราอาจจะงงและสับสนว่าทำไมเราถึงปล่อยให้เรื่องราวบานปลายมาถึงจุดนี้ แต่ความจริงที่น่าเจ็บปวดคือ เราต่างเสพติดความสะดวกสบายที่ A I มอบให้ จนเรายอมสละสิทธิส่วนบุคคล และความเป็นส่วนตัวไปทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว จนวันหนึ่ง เราอาจตื่นขึ้นมาพบว่า เราได้กลายเป็นพลเมืองชั้นสองในโลกที่ A I สวมบทบาทเป็นทั้งผู้พิพากษา โจทก์ พยาน และผู้คุมขัง หากคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ที่เจาะลึกถึงแก่นของความจริงที่โลกไม่เคยบอกคุณ และอยากเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคต ที่ความงงจะกลายเป็นเรื่องจริงที่กระทบชีวิตคุณโดยตรง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทุกการสนับสนุนของคุณคือพลังสำคัญที่จะทำให้เรากล้าขุดคุ้ยความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้พรม มาตีแผ่ให้ทุกคนได้รับชม สนับสนุนพวกเราช่อง งงแต่จริง แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า กับประเด็นที่จะทำให้คุณต้องอึ้งและทึ่งยิ่งกว่าเดิม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ